ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตรี เอาวิวสวยมาฝากค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นคือ ต้นเบียร์นะคะ ต้นเบียร์ค่ะ เขาสูงมาก ที่นี่เขาเอาไปทำเบียร์นะคะ เขาใบเขาเขียวชอุ่ม ต้นเบียร์ค่ะ ต้นเบียร์ ว้าว สวยงามมาก เขาสูงเขาไปทำเบียร์นะคะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ ฝั่งนี้ ต้นเบียร์นะคะ อยู่ทางภาคใต้เยอรมนีค่ะ ต้นเบียร์ นี่ก็ ข้าวสาลีค่ะ นี่ก็ไร่ข้าวสาลีนะคะ กว้าง ไปถึงนู่น กว้างมาก ข้าวสาลี นี่ก็ ต้นเบียร์ค่ะ เขาสูง เขาจะทำให้มันขึ้น เขาจะได้ใบใบเบียร์เยอะๆ เขาไปทำเบียร์นะคะ ต้นนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ไร่ข้าวสาลี นี่ก็ ต้นเบียร์ ฝั่งนี้ก็มี เพื่อนๆ เห็นไหม เขาสูงมาก สูงห้าเมตรหกเมตร เขายิ่งสูงยิ่งยิ่งได้ใบเยอะ ได้ใบเบียร์เยอะค่ะ ว้าว สวยงาม งามไหมเพื่อนๆ ต้นเบียร์ค่ะ ต้นเบียร์ เขาทำ เขาทำให้มันสูงให้มันเลื้อยขึ้นนะคะ เขาจะได้เยอะ ได้เบียร์เยอะค่ะ เขาไปทำเบียร์นะคะ ต้นเบียร์ค่ะ เขาเรียกต้นเบียร์ เขาสูงสง่า เขาทำเป็น ระเบียบดีมาก ทำเป็นช่องเป็นร่อง ให้มันเลื้อยขึ้นค่ะ อยู่อยู่ทางภาคใต้เยอรมนีนะคะ ต้นเบียร์ค่ะป้าตรีเอาเอาวิวสวยมาฝากวิวต้นเบียร์มาฝากนะคะ สวยงามมากเขาพุ่ม ช่วงนี้อากาศดีค่ะ ท้องฟ้างาม มีทั้งแดดทั้งฝน ช่วงนี้อากาศดีค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ นี่ งามมาก งามค่ะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าตรีขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะรับชม ต้นเบียร์ค่ะ ต้นเบียร์